สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะไปกินพิซซ่าในตำนานไปกันเลยค่ะตอนนี้เราก็ถึงร้านพิซซ่าในตำนานแล้วนะคะต้องดูคลิปให้มันจบถึงจะรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นพิซซ่าในตำนานนะคะร้านพิซซ่าในตำนานค่ะเราไปดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยเฮ้ยรักคุณ how are you I mean เฮ้ยเฮ้ยวันศุกร์นี้ห้องเป็นยังไงรู้เบอร์เซเว่ว่าจะอยากได้จ้าพิซซาเอ็นพิซซาโอเคบาร์เทอร์ริกโอเคเอ็นพิซซาวิธีพิซซาจะอยากได้ฮาวายเอ็นฮาวายที่เดียวไม่เอ็นบาร์เทอร์ริกบาร์เดนมันยากเกินนั้นพิซซ่านี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้ค่ะไม่ค่อยมีคนวันนี้เฮ้ย จะมาดูว่าเขาทำพิซซ่ายังไงกันทำแปง้งสวยงามมากค่ะอ,อันนี้คือร้านพิซซ่าจริงๆพิซซ่าในตำนาน เขาอนุญ,ญาตให้เราแบบมาถ่ายการทำพิซซ่านะคะแต่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้เพราะว่าโควิดเ,เราถ่ายได้แค่ตรงนี้อันนี้คือขั้นตอนของการทำของเขาอันนี้จะเป็นตู้อบ เฮ้นี่เชฟนะคะนี่ลูกชายสวยแล้วจะมากินพิซซ่ากันไหมเพราะว่าพิซซ่าในตำนานใครว่าพิซซ่าในตำนาน อันนี้อันนี้ก็คุยกันจังเลยคุยพูดจังเลยเดี๋ยวสับรีนทูร์อะรตอนะเ่อนเอรีนทูร์่ันนมรดเนียลลทรีสร์เอ็มมอ์าเก้าหมืันเราอมพลงนีเราใช้ินเดลมบุันอยู่ใชสวัสดีค่ะคุอจะไดเอ็งระวังเขาตัวสวัสดีค่ะหน้าต้องดูกล้องดูลูก เปตานสวัสดีค่ะก่อนดูยังจะสนุกปักติดไหมนยสวัสดีค่ะเปตานพูดไทยได้ไหมพูดอีสานได้ไหมพูดไทยได้นิดหน่อยพูดไทยได้นิดหน่อยป้าพูดไทยได้ไหมพูดไทยได้นิดหน่อยเหตานสัมซ้ำๆตานพูดไทยได้ไหม Det är en här, jag kan... det är jättebra bild du Vad Jättebra. är ja, det kan... dig inte om den där, Micael. inte om där lipa. Mamma kan ta bort den. Mamma kommer ta bort den. Jag tar bort den. <här> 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 den här är bra. Det, det, den är jättefin. Hon kan sänka. Jag skulle bara ha Jättegott! Tack! Ni har vad i det här? Två mikar okay, och en ha. ha Jag kan ta det här. เจกอดแมพิซซ่าเนี่เขาเรียกว่าพิซซ่าในตำนานอากิเมกาโออะไรกอดเจสกอดเจสกอดเจสกูพิซซ่าดูแมกเรียนรันเรียนรันดูแมกเบตันเรียนรันดูแมกเบตันเนี่ยมุกซีดีบิ๊กเบตันเจกอด Du får inte kommentera andra saker, för det är en kille som är det. Bred, Och så håller han på att kommentera. Det är därför mm. jag tar bort kommentarer. Jag, ja. jag kan kommentera och likea men de kommer inte se mina videos här eller vad jag har gjort. De ser bara min profil. Ja, det, är så... det är samma sak på Insta, jag har exakt samma sak där. Vet du ens vad jag pratar om? Jag vet men, men ändå... Engelsk bär. Engelsk Idag. Okej. jag som... Ja, Tack. Okay. Mm. du vända på den? Jag känner mig jättestel. ทำไมอ่ะแม่มาดูมส um. ิี่ตได้เห้แม่ดวันดีค่ะก่อนยังไมไปตั้งมันเยอะเลสมัยยนยยุคจริยอสกรีปปอดย่งสวันดีค่ะก่อนวัดีค่ะก่อนามวันดีค่ะก่อนทําทํไมหนูไม่อยากเป็นดาราลรลกูีม่าดีค่ะก่อนหันหน้ามองก่อน สดีค่ะดูสกส่เน่กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ดูนะคะเ่เดี๋ยวกูจะไปให้มามามาวิเคราสกัเมตหมาโอเหลันีอโอเปอร์หลังนีอ่หาน่กูอมยไลค์์เดี๋ยวี้กบา่าพูดซ้ำมาก่อน

มาปุ๊บ hmm, ส okay, ักก่อนแก้มมาก่อนไม่มาดูหน um ่อยนี่นได้ครับโอเคมามามาสตอร์สบนะท่านชายจะไปกินท่านชายจะไปซื้อของนะคะก่อนนี้ท่านชายก็ขอ ไม่อยากจะเดินแล้วค่ะท่านชายไม่อยากจะเดินมาวนี่พีมัเป็นไปกี่อมฟี่าอ่าโอเควันนี้ไม่ยอมเรอนนี่นะฮฮะฮะนี่่ีอาฟูตีกันรานี่มฟูสุดท้ายโอเคโอเคหนนท่านชาอยากจะโอเคโอตอนนี้เราก็ออกจากร้านพิซามาแล้วพิาในตนาของเราตอนนี้เราก็จะไ ซื้อของนะฮะมีเกนสนิเนลอฉัยไม่เห็นฉันมองเห็นแสวยมกขึ้นโอเคตัวเธอโอ้ยท่านชายไม่อยากจะเดินแม่ต้องโอ้ยให้ขึ้นขึ้นหลังนะคะเราจะไปซื้อของที่อีก้าในตำนานเหมือนกันทำไมเราถึงบอกว่าพิซซาในตำนานเพราะว่า เรามาอยู่ที่นี่นานมากครั้งแรกที่มากินพิซซ่าครั้งแรกที่มาเหยียบที่สวีเดนก็คือร้านนี้ตั้งแต่พอสอทุกที่นะคะมันเป็นวันของลูกที่ว่าวันเสาร์ลูกทุกคนจะต้องกินวะเลสซันต okay. okay. ้าโอเคโอเคลูกทุกคนเขาจะคนสวีเดนเขาจะบอกว่าให้ลูกเนะ่ะ กินขนมได้แค่วันเสาร์วันเดียวเด็กเขาจะแบบว่าเอออันนี้เขาจะกินขนมได้แค่วันเดียวคือวันเสาร์คันูคันูวิสมัมมามาเมอตะไทยด้ไเนี่ยอ๋อพูดไทยได้ไหมเนี่ยไอ้หนอมาไม่เห็นยังก็พีมดมัด Röd Fanta. Tjejen, kan ni hjälpa till med röd Fanta? Vadå? Fanta. fanta. Fanta? Ja. Ska jag ta fram den? Ja. Min son vill ha Fanta. Den vanliga Fanta? Mm. Röd... Röd... Den här? Röd Fanta. Han sa röd Fanta. Denna? Den här. Vilken? Vilken? Röd Fanta. Åh. Ja. Åh. Tack, tack, tack. Vad heter du? Anna. Shanna du Elizabeth. Shanna du Elizabeth. Nej. Inte. Du inte med Elizabeth. Nej. Inte inta, Inte. Är du inte från Misbo? Jo, ja. Tack för att du hjälpte till เอาแบบมันเป็นผู้สาวเอามาให้ต้นไหนล่ะเด่นะดนอะอันนี้เลิศอันนี้วิกาแฟเดียเนะด่นเะด่นเะลิศเด่นโอรันนี่เดียโอรันแฟนตาดูโซยนะ์เลิศแฟนตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาซอยเมืองกันเด้ออันนี้อันนี้สีแดง พอด,ด้ค่ะพ่อมพี่น้องอันนี้สีแดงคฮออันนี้สีแดงลูกบอกว่าให้ให้แม่ยิบสีแดงแม่ยิบอันนี้ได้ค่ะลูกบอกว่าแม่ต้องเป็นอันนี้คุณแม่ผิดค่ะพอด,ด้ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง